โอเคนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง ARMSUI นะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนตัดคลิปเอ้ยไม่ได้สอนตัดคลิปไม่แนวไม่ตั้งว่าสอนตัดคลิปนะสอนใส่ลิงก์แล้วกันนะทุกคน โอเคครับ ส่วนการใส่ลิงก์ยังไงก็ตอนแรกขั้นตอนแรกก็อย่าลืมเข้ามาอัดคลิปก่อนนะครับทุกคนก็ มาอัดคลิปนะครับผมพี่ก็จะกดเป็นท่านี้นะครับ ทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยแคปรูปให้ทันตอนนี้นะแบบแคปแบบนี้เนาะทุกคนจะเอาท่าอะไรก็ได้นะครับผมทุกคน ท่าอันไหนก็ได้นะครับทุกคน แต่ว่าพี่จะเอาเป็นท่าเมื่อกี้แล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็ไปแคปรูปแคนมานะผมแคปตรงนี้ไปเลยเนาะแคปไปเลยนะครับทุกคนกดแคปไปเลยนะทุกคน โอเค เมื่อเราแคปแล้วก็สามารถแล้วเราก็ไปที่แอป CapCut ต่อได้เลยครับทุกคน เมื่อเราไปบันทึกคลิปมานะผมเราก็มาตัดเอานะผมตัดให้มันตรงจังหวะกับเสียงเพลงอันนี้เนาะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเสียงเพลงไว้ให้จะไปโหลดใน TikTok พี่เอากันแล้วกันนะทุกคน แล้วก็มาเอาเสียงจากอุปกรณ์แล้วก็เลื่อนลงมาทุกคน มันก็จะเป็นเสียงอันนี้เนาะ โอเค เสียงนี้นะทุกคน โอ้เสียงไม่ดังจังวะ ก็จะเป็นเสียงนี้ทุกคนก็เลื่อนมานะ นี่เราก็จะตัดเอาตอนนี้ทุกคนเสียงที่มันตึกนะทุกคน แบบนี้นะโอเค ตัดประมาณนี้เลยทุกคน โอเคครับ เมื่อเราตัดแล้วก็ลบเสียงเพลงออกไปลบข้างหลังออกไปด้วยนะเวลานี้นะแล้วก็บันทึกไปได้เลยทุกคน โอเค เมื่อเราบันทึกแล้วเราก็ไปที่แอป PicsArt ต่อเลยครับ โอเคเมื่อเราเข้าแอป PicsArt มาแล้วให้เรามา ดูรูปทั้งหมดนะทุกคน แล้วก็เลื่อนมาแล้วก็มาตัดรูปอันนี้เนาะตัดให้มันได้แบบนี้ทุกคนแบบนี้เลยนะ แล้วก็ รูปแคนนะทุกคนตัดให้เป็นแบบนี้นะทุกคน แบบนี้โอเค เมื่อเราได้แบบนี้ให้เราเข้าที่แอป Remove BG นะทุกคนเข้าไปที่ Remove ไปเนาะโอเคครับทุกคนเมื่อเรามาที่แอป Remove BG ให้เรากดอัพรูปนะผมแล้วก็เอารูปอันนี้มาเอารูปที่เราไว้ได้มาเอามาใส่แล้วมันก็จะตัดให้เราเลยนะทุกคนโอเค มันก็จะได้แบบนี้ดูรองเท้าหายแล้วก็ไปแก้เอานะทุกคนโอเคแล้วพี่ก็ไม่ต้องดาวน์โหลดเพราะพี่ทำไว้แล้วเนาะแล้วก็แบบนี้เหมือนเดิมแบบรูปแคนด้วยนะเอารูปแคนมาแล้วก็ปุ๊บใส่เข้าไปนะครับแล้วมันก็จะตัดข้างหลังออกให้นะครับตัดข้างตรงนี้เนาะไอ้ตรงข้างๆเนาะแล้วก็กดบันทึกไว้ได้เลยทุกคนพี่ก็จะออกต่อไปเราก็ไปที่แอป Alight Motion ได้โอเคทุกคนเมื่อเราเข้ามาที่แอป Alight Motion แล้วนะครับแล้วก็มาที่โปรเจกต์เนาะมันจะมี2อันนะให้เราเข้าไปที่อันแรกนะทุกคน โอเค พี่ก็ทำไว้ให้ทุกคนดูเป็นที่เรียบร้อยมันจะได้แบบไม่ยาวนะทุกคน อันแรกนะทุกคนให้ทุกคนมาผมแล้วก็กด อันที่สีและสีเติมนะผมแล้วก็บวกคลิปที่เราทำการใส่ตัดมานะทุกคน2วิอันนั้นนะเนาะอันนี้เนาะใส่ไปเลยแบบใส่แบบนี้นะ แล้วก็เลื่อนมาทุกคน เลื่อนมาเราก็จะเจอกับพวกนี้นะทุกคน อันแรกก็จะเป็นตัวละครของเรานะผมให้ใส่ตัวละครไปเนาะอันนี้เนาะใส่ตัวละครเราที่เราไปทำการตัดมาทุกคนก็จะเป็นอันนี้ ใส่ไปเลย มันก็จะได้แบบนี้ครับผมแล้วอันนี้ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะผมก็ใส่ไปครับ โปรไฟล์ ก็ทุกคนก็น่าจะมีติดเครื่องไว้เนาะไม่น่าจะได้ลบกันหรอกมั้งถ้าดูที่ผมไว้นะ อันข้างล่างนี่ก็จะเป็นโปรไฟล์พื้นหลังนะผมก็ใส่โปรไฟล์ไปแล้วโปรไฟล์ที่เราตัดมาก็จะเป็นแบบนี้นะอยู่ในบาร์นี้อ๋อก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนแบบนี้ ส่วนโปรไฟล์ที่จะไปตัดมาพื้นหลังก็จะเป็นแบบนี้นะผมพื้นหลังโปรไฟล์เนาะก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วอันต่อมาครับทุกคนก็เลื่อนมาทุกคนเมื่อเราเสร็จขั้นตอนแรกแล้วแล้วก็อันที่2เป็นรูปแคนนะทุกคน ก็พื้นหลังแคนก็ใส่ไปแล้ว ใส่แบบที่เราไปตัดมาแล้วใส่ไปเลยทั้ง2อันเลยทุกคนส่วนตัวละครไม่ต้องใส่แล้วทุกคนมันตัดให้แล้วเนาะ ใส่ไปเลยอันนี้ง่ายนะทุกคนใส่แค่นี้ อันที่3ก็เหมือนกันครับใส่ไปเลยพี่ก็จะเป็นรูปนี้นะผมใส่ไปเลยนะ นี่ อันที่2ที่3ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะมันไม่มีอะไร <laughs> ไม่ต้องไปใส่มันนะทุกคนนี่เลย โอเคเมื่อเราทำการ เดี๋ยวลืม <laughs> พี่ลืมนะทุกคนโอเคเราก็อย่าลืมมาเปลี่ยนพื้นหลังด้วยนะทุกคนพื้นหลังก็จะเป็นอันนี้เนาะ พื้นหลังเดี๋ยวพี่เอาเปลี่ยนพื้นหลังก่อน โอเคเรามาเปลี่ยนพื้นหลังกันนะทุกคนปุ๊บ เปลี่ยนพื้นหลังพี่เอารูปนี้มาใส่ รูปนี้ โอเค มันก็จะได้แบบนี้นะทุกคน โอเคเรียบร้อยให้เราบันทึกไปเลยนะทุกคน โอเคเมื่อเราเปลี่ยนพื้นหลังนะทุกคนพี่จะทำให้มันเท่ขึ้นด้วยการเพิ่มเอฟเฟกต์ไฟนะทุกคน แล้ว <laughs> เอฟเฟกต์ไฟเดี๋ยวพี่เหมือนเดิมว่า ลิงก์นะ ปุ๊บเลื่อนมาทุกคนแล้วก็กด ทำซ้ำหนึ่ง layer นะทุกคนแบบนี้ โอเคส่วนเอฟเฟกต์ไฟเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวลิงก์เอฟเฟกต์ไฟพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนแล้วก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างทำซ้ำหนึ่ง layer ไปแล้วเนาะมาที่2ทับกด บวกไปวางไปเลยเนาะวางไปเลย มันก็จะได้แบบนี้ทุกคนปึ้มแบบนี้เลยเนาะ โอเค แล้วให้เรามาปรับสีเอาได้ทุกคนปรับสีเอาเลยเนาะ สีร้อนนะทุกคนแล้วก็เป็นสีเอานะครับ สีนี้แล้วกันนะทุกคน โอเคเมื่อเราทำใส่ไฟเสร็จให้เราบันทึกได้เลยครับทุกคนโอเคครับทุกคนเมื่อทุกคนบันทึกคลิปเสร็จก็อย่าลืมกดบันทึกไปด้วยนะครับทุกคน แล้วก็กดปิดอันนี้ไปเลยครับทุกคนกดออกจากนี้เลยเนาะแล้วเราก็ต่อไปเราก็มาต่อกันอันที่2นะครับ อันที่2ก็จะเป็นการกระตุกนะทุกคนก็ใส่คลิปที่เราทำการบันทึกมาเมื่อกี้ใส่ไปเลยนะ ใส่ไปให้ครบทุกอันเลยนะครับทุกคนใส่ไปเลย ก็จะได้แบบนี้ทุกคน ใส่ไปนะครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวพี่จะขอลัดมาก่อนนะทุกคน โอเค ทุกคนก็อย่าลืมไปใส่กันให้ครบทุกอันนะครับทุกคน แล้วอันต่อมาทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ อันนี้ก็อย่าลืมใส่โปรไฟล์ของเราไปด้วยนะครับทุกคน โปรไฟล์เป็นรูปโปรไฟล์ของเราเลยเนาะ เพราะว่ามันก็ต้องมีเงานะทุกคน พอเราใส่โปรไฟล์ปุ๊บ อันที่2ก็จะเป็นรูปแคนนะครับทุกคน ใส่รูปแคนไปเนาะ อันที่3นะครับผมก็จะเป็นรูปที่เราทำการใส่มาทุกคน ที่เป็นรูปนี้ก็ใส่รูปนี้ไปเนาะ โอเค โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ทุกคน ไม่มีอะไรมากมายเนาะ โอเค สำหรับนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอสัก50ไลค์นะทุกคน คลิปนี้เนาะ บ๊ายบาย ไปละ